สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมนำมาดูต้นบีทรูทที่เราได้ย้ายปลูกกันไปนะครับตอนนี้อยู่ในกระถางนะฮะ นะคุณผู้ชม ต้นเขาก็โตแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะฮะได้ดู กอนี้นะครับที่เขาเริ่มจะ มีหัวนะครับโผล่ขึ้นมานะคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับนี่ครับ ผมปลูกกระถางละ สองสาม ต้นนะคุณผู้ชมเสียดายนะผมเลยไม่ได้ตัดออกนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมปลูกจริงๆนะอยากจะให้หัวมันใหญ่นะก็ให้คุณผู้ชมปลูก แค่ต้นเดียวนะครับเลือกต้นที่สมบูรณ์นะฮะแล้วก็ตัดทิ้งนะฮะตอนที่เราย้ายปลูกครั้งแรกนะ นะครับ ของผมเสียดายนะครับทั้งใบมันนะฮะทั้งต้นแล้วก็ ไม่ได้ ตัดออกนะครับ นี่คุณผู้ชมสังเกตดูอันนี้ก็สองต้นนะครับ นี่คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับหัวเขาจะขึ้นมานะครับ สองหัวนะในหนึ่งในหนึ่งเมล็ดนะครับเขาจะ เอ่อ มีงอกขึ้นมาทั้งหมดประมาณ สองสาม ต้นนะฮะคุณผู้ชมแล้วผมก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะฮะผมเสียดายก็เลยเอาลงกระถางทั้งหมดอันนี้สามต้นนะฮะ หัวก็ยังไม่ใหญ่เลยนะคุณผู้ชมดู นี่ เนี่ย นี่ครับแต่ว่าใบของเขานะฮะ ก็ สวยงามดีนะครับ เดี๋ยวเราลองปลูกนะครับแบบหลายๆต้นดูว่าจะเป็นยังไงนะก็คือ ไม่ได้ แยก ออกไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ นี่ครับ ชอบนะครับเป็นผักที่ชอบนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะก็คือสวยดีนะ มีประโยชน์ด้วยนะครับหัวของบีทรูทนะครับ สีเขาจะออกเข้มๆหน่อยนะครับใครที่ยังไม่มีปลูกนะฮะในสวนก็ลองหามาปลูกได้นะครับนี่คุณผู้ชมดู อันนี้ นี่ครับอันนี้ก็ หัวเริ่มมาแล้วฮะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับใบใหญ่นะครับ ผมจะปล่อยนะให้เขาโดนแสงแดดทั้งวันนะก็คือ เราไม่ได้มุงสแลนอะไรเลยนะครับ ผู้ชมสังเกตดู ต้นสวยมาก นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ อันนี้ต้นยังหัวยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ นี่คุณผู้ชมสังเกตดูดินนะที่ผมใช้ปลูกในกระถางนะจะเป็นพวก ปุ๋ยคอกซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือสูตรปลูกนะครับสูตรดินปลูกที่ใช้ตรงนี้นะก็คือปกติเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นดินหนึ่งส่วนแล้วก็แกลบดิบหนึ่งส่วน แกลบเผาอีกครึ่งส่วนแล้วก็ ปุ๋ยคอกครึ่งส่วนนะครับประมาณนี้ถ้าคุณผู้ชมมีมะพร้าวสับก็ใส่ลงไปด้วยนะครับให้ ดิน ร่วนซุยนะครับ ใช้ได้ประมาณนี้นะครับ สูตร ดินที่ผมใช้ปลูกอยู่นะครับ นี่ ตรงใบนะสังเกตดูคุณผู้ชมสังเกตดูจะมีแมลงนะครับมากัดกินนะครับก็คือเราปลูกแบบ ธรรมชาตินะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมดูต้นนี้นะอันนี้จะเป็นกระหล่ำดาวนะครับ กระหล่ำดาวของเรานะตอนนี้ยังไม่ ไม่รู้ว่าจะมีดาวตอนไหนนะครับก็คือใบสวยอยู่นะฮะ แต่พวกนี้ต้องระวังนะหนอนที่มันมาเจาะ กินยอดนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับหนอนผีเสื้อนะพวกผีเสื้อตอนกลางคืนนะครับ มันจะมาไข่แล้วก็ มีหนอนเจาะกินนะพวกตระกูลกระกระหล่ำนะครับพวกผักกาดในนี้เขาจะชอบมากนะครับ อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยคอกไปให้คุณผู้ชมดูแต่แต่ยังไม่ได้พรวนดินนะครับกะว่าวันนี้แหละนะฮะจะพรวนดินให้เขา นี่ เดี๋ยวนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู ต้นบีทรูทนะที่ผมปลูก ต้นเดียวนะฮะแล้วก็ปลูกลงแปลงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาลองเปรียบเทียบกันกับการปลูกหลายต้นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สำหรับแปลง บีทรูทนะครับที่เราปลูกนะครับ ลงในแปลง แบบต้นเดียวนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นี่นะครับหัวนี่นะครับหัวเข้ามาแล้วนะครับ หัวเขาจะเริ่ม โตขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมดูหัวนี้นี่ให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะปลูกจริงๆนะครับก็แบบนี้นะให้ปลูก เหลือไว้แค่ต้นเดียวนะครับคุณผู้ชมมันจะให้หัวที่ ใหญ่มากนะคุณผู้ชมดูนี่ ถ้าเราเก็บไว้นะฮะหลายต้นเหมือนเมื่อกี้นะฮะ ก็จะหัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะครับนี่ นะ อันนี้ยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับ แต่เขามีหัวแล้วนะครับ นี่คุณผู้ชมสังเกตดูอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะนี่ ตรงนี้ นี่ครับ แต่เขายังไม่โผล่ขึ้นมาเหมือน อกับ นี่คุณผู้ชมสังเกตดูนี่ถ้าคุณผู้ชมปลูกใส่กระถางนะแล้วก็เหลือไว้ต้นเดียวแบบนี้ นี่จะได้แบบนี้นะฮะ สวยมากนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ ใบโดนกัดกินไปเยอะนะครับเราปลูกแบบ ธรรมชาตินะพึ่งพากันนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะเป็น ต้นหอมนะฮะนี่คุณผู้ชมสังเกตดู ต้นหอม ปลูกไว้นะครับเพื่อ ให้หลากหลายนะครับในแปลงหนึ่งนะฮะเราจะไม่ได้ปลูกเพื่อชนิดเดียวนะฮะเราจะปลูก หลายอย่างนะครับเกื้อกูลกันไปนะครับ นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ด้วย นี่ครับ นี่ ตรงนู้นนะฮะมีสองต้นนะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมดู นี่ที่เห็นเป็นเศษนะครับมันจะเป็นพวก ข้าวเปลือกนะครับที่เหลือนะฮะ ที่ผมที่มันผสมอยู่กับแกลบนะครับ ตรงที่ ในปุ๋ยคอกนะครับ เราจะเน้นไปที่ปุ๋ยคอกนะคุณผู้ชมสังเกตดูนี่นะครับ นี่นะครับหัวเริ่มมาแล้วนะครับ หัวเขาจะขึ้นมานะครับคล้ายๆกันกับเอ่อ อะไรนะ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะครับ มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะที่มันคล้ายๆกันนะฮะแรดิตอ๋อนะครับมันจะคล้ายๆกันกับแรดิตนะครับ นี่นะครับแต่หัวเขาจะ หัวเขาจะมีสีที่ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมดู นี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ คุณผู้ชมดู นี่ สวยมากหัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูอีกนะครับว่า ในกระถางที่ปลูกหลายๆต้นนะฮะว่า จะเป็นยังไงแล้วก็เราปลูกลงแปลงแบบนี้นะครับ ปล่อยไว้อีกนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูอีกนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมดูหัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นผักชีนะครับเราก็โรยไปนะ นี่นะครับเริ่มงอกเหมือนกันครับผักชี อากาศหนาวเย็นนะครับช่วงนี้คุณผู้ชมนะครับเวลาเพาะเมล็ด บาง บางอย่างก็ไม่งอกนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากเลยนะครับตอนเช้านะ นะครับถ้าเกิดมีลมด้วยนะครับก็แย่ลงไปอีกนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูมุมสูงๆนะครับนี่ครับ ตรงใบจะมีรอยนะครับกัดกินด้วย นี่นะครับเดี๋ยว สักครู่นะครับเราจะมารดน้ำกัน นี่นะฮะ นี่ครับเราจะเน้นไปที่ปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้ผมเพิ่งให้ไปเมื่อวานนะครับเราจะโรยให้ทั่วแปลงเลยนะครับ อ่านี่ครับ อ่านะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองปลูกนะครับก็สามารถนะไปหาซื้อนะครับแล้วก็ มาลองปลูกดูได้นะครับปลูกในกระถางหรือปลูกลงแปลงนะครับก็ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูถาดเพาะนะที่ผมได้เพาะไว้นะครับว่าหนึ่งเมล็ดนะฮะเขาจะงอกหรือยังนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับที่ผมได้เพาะไว้นะครับหลุมละหนึ่งเม็ดนะฮะก็คือคุณผู้ชมดูเขางอกขึ้นมานะครับ นี่ครับ สองต้นเลยนะฮะ คุณผู้ชมดูนี่นี่ คุณผู้ชมดูตรงนี้นะฮะงอกขึ้นมาสามต้นนะครับ นี่ฮะ นี่ ถ้าคุณผู้ชมจะปลูกจริงๆนะครับก็ เลือกไว้นะไม่เหลือแค่ ต้นเดียวนะครับหัวเขาถึงจะใหญ่นะฮะ แต่ผมปลูกในกระถางนะก็เสียดายนะครับก็เลย <laughs> เก็บไว้ทั้งหมดสามต้นนะครับหัวเขาเลยไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่นะครับนี่ครับเริ่มทยอยงอกขึ้นมานะคุณผู้ชมดูตรงนี้ ตรงนี้มาแล้วครับ สองเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะ สองเหมือนกันนะครับกำลังงอกขึ้นมานะเป็นเล็กๆนะคุณผู้ชมดู อันนี้ก็สองนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมดู ง่ายมากนะครับการเพาะก็เพาะนะครับเหมือนพืชผักทั่วไปนะครับใส่ในถาดหลุมหลุมละหนึ่งเม็ดนะครับ นี่ครับเริ่มทยอยงอกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่บางหลุมก็ยังไม่งอกนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะปลูกนะครับ เป็นผักเพื่อสุขภาพนะครับ ผักหัวนะครับ ก็ลองซื้อมาปลูกได้นะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรสงสัยยังไงหรือจะอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้นะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ